สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกมครับใน Spooky House แต่สิ่งนี้ก็คือ Spooky Jump Scare นั่นเองครับเกมนี้ก็คือเกมผีที่โลกที่สุดในโลก แต่จะทำให้คุณตกใจหน่อยนะครับเพราะผมกรีดเสียงดังแน่นอนเลยทุกคนนะ โอเคเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลย
สวัสดีฉันคือสปูกี้ ไอ้นี่คือบ้านของไอ้ฉันผ่านไปได้ไหมประมาณ1,000 กว่าห้อง
ฮะประตูเหรอ ฮะง่ายๆ พูดง่ายเลยละสิ โอเคก็ไปเลยครับผม ไปสิครับรออะไร อุ้ย บอกเลยร้อนแน่นอน อุ้ย โอเคเรามาลองเล่นดูนี่มันจะร้อนขนาดไหน อุ้ยเริ่มเกมมันก็ขนลุกอีกแล้วอะ ยังไงดีวะ โอ้โห เดี๋ยว เฮ้ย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 เปิดประตู นี่ อุ๊บ อะไรวะเนี่ยโอ้โหแม่ง ไอแมงมุมผีบ้า โอเคสวยอย่างนั้นแหละ ปึ๊บ เฮ้ย ปึ๊บนี่สวย เมาส์ ห้องมันมืดมากห้อง17แล้ว18 18แล้วอืดอืด19โอเคสวยอย่างนั้นแหละ อืดอืดอืด อืดอืดจริงๆนะเนี่ยฉันอืดมาก อืดของจริงนะเนี่ย ประตูอย่างเดียวเลยสิครับรอทำไม โอ้ยโอ้โหไอ้ยึดโคก ไม่สิ มีใครโผล่มาหรอก อย่างนี้เลยสิพวกที่ต้องการ34ละ35 35อุ้ยติดติดติด37แล้ววู้ วู้ อย่างนั้นแหละสวยอย่างนั้นมันต้องสู้ ปุ๊บนี่ อุ๊บเมื่อ ว้า โอ้ยอืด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 ไปแม่งเลยซะก่อนดีกว่าปึ๊บ Jump scare ของจริงฮะพี่น้อง ของจริงเลย พักแป๊บพักแป๊บ แป๊บ48แล้ว40 49 50ปึ๊บเฮ้ย อะไรอ่ะ game save วู้ yes วู้ ACDD 5 ผมไม่กลัวหรอกนะ แค่ jump scare โง่ๆเอง เฮ้ย ห้องนี้ยังดูกว้างสบายใจเฉยอุ้ย อุ้ยร้อนจัดอุ้ย อุ้ย โอ้โหร้อนมากร้อนของจริงฮะ ร้อนของจริงเลย เฮ้ยร้อนของจริงครับพี่น้องดูสิครับร้อนของจริงครับนี่ เฮ้ย รีบไปสิครับ รอทำไมอ่ะ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บอุ้ยมีประตูสองเอาเลือกขวาร้ายซ้ายดี โอ้อุ้ยไอ้นี่อะไรน้ำเหลวๆ อะไรเนี่ยน้ำเหนียวเหนียว ไม่มีใครอยู่ใช่ไหม ระวัง ผีมาไอ้ชิบหาย อืดอืดอืดกูอืดไอ้สัตว์กูอืด มึงอะไร ชิบหายละ ทางกุ๊กกุ๊ก ไอ้ยึดโคกมาแล้วมาแล้ว วู้ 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 วู้ผีมาแล้ว งานไอสัตว์เอ้ย ตายละตายละตายละ มีกรีดแน่นอนมีกรีดแน่นอนแม่งมาทางตัน เอาแล้วไงรีบไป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  รีบไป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  ฮึบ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 ด่วนอย่างด่วนเลย อย่างด่วนเลยอย่างด่วน เอ๊ะไปสิรอทำไมอ่ะ ชิบโอ้โหมันจะมารออะไรตอนนี้อ่ะ โอ้โห ชิบหาย โอ้ยร้อนแล้วกูร้อนแล้ว ร้อนแล้ว เอ๊ะ ร้อน ร้อนรีบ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  รีบเลยอย่างด่วนอย่างด่วนอย่างด่วน ก่อนที่ผีมันจะมาจับฉันกินตับ พูดอย่างนี้ซนจนขนลุกเลยนะเนี่ย มีกรีดมีกรีดแน่นอน เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยแสบตามากเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย สวรรค์หรือเปล่า สวรรค์หรือเปล่า ตาเลยมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะโอ้ติด จะหาทางเจอตอนไหนวะเนี่ย โอเคก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับผมกดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจที่กว่าไปด้วยนะครับเพราะว่าเกมนี้ผมไม่สามารถผ่านไปได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะ ด่านเหมือนเขาวงกตแสบตามากไม่รู้ผมไม่เคยเล่นด่านนี้มาก่อนเลยนะครับ โอเค ขอโทษนะครับที่ไม่ได้เล่นจบๆนะครับ โอเคเดี๋ยวตอนหน้าเดี๋ยว EP หน้าค่อยเล่นใหม่นะครับผม โอเคบ๊ายบายไปยูวี